เอา สองหน้ากันครับมันไม่ได้ตามใจ นก นกตัว ไหนก็พี่ครับ ได้กันนะ เยี่ยม เดี๋ยวลงสนามข้างเดียวเลยคือลง มันคือมาเล่น นั่นนะ นะลูกมาเล่น เสีย จนได้นะ สามตัวฮัดหนึ่งเสียนะ แต่พันก็ไป อืม เล่นจริง หัว การแสง จังหวะเป็นจังหวะ นั่นมันก็เอง มันมาเล่น แม่ มาด้วยกันดีกว่า
มาด้วยกันคู่
อ๋อนี่มาตั้งแต่น้อยอยู่ก็ เดือน โอ้นั่นนั่นน้อยกันจริงอ่ะ ไอ้นกคิดแปดเดือนเนี่ยนะ โอ้โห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  แต่แหล่มือแม่นดู แต่แหล่แต่ เออนกตอนะนะแต่แหล่แต่ แต่แหล่แม่นเนาะ ตีจัดเร็วฮะ
สองข้อบนเลย
ครับ เกือบไปละ อ๋อเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง
นะครับ
นี่ติดตรงไหนน้องไหนครับตรงไหน
สองข้อสองข้างนะครับ
สองข้อสองข้างคุณของอาจารย์
ของช่างยุทธนะครับ
คุณของช่างยุทธนะครับ
คนเสกักครับ
นี่ครับ
ไม่ผาดครับ หมานเหมือนเดิม นี่นะครับ
โอ้เกือบไปละนายเฮ้ย
เกือบไปแล้วครับ เจอผลส้มยิงนะครับเกือบไปแล้ว
เจอพลซุ่มยิงครับโน่นครับขี่รถไปโน่นครับเมื่อกี้วิ่งมาครับ
เกือบไม่ทันกันนะครับ
นัดเดียวนะครับ โอ้ยนกของผมเกือบนะครับ เอานกฝึกมาด้วยครับดีนะครับ ดีครับไม่แม่นรีบมาเก็บรีบวิ่งมาเก็บครับก็อย่าตัดมาช่วงนี้นะครับไม่ได้ มาเอาเฉลยเอาอะไรไม่ได้วิ่งมาเอาเฉลยนะครับเมื่อกี้วิ่งวิ่งมาห้ามเขานะครับก็
วิ่งมา วิ่งมาห้ามนะมันเกือบไม่ทันนะครับ
เออ ก็คงจะได้ยินเสียงในคลิปอยู่เนาะที่ว่า ที่ว่าตะโกนเรียกลุงเขา โอ้ไม่ไม่รีไม่รอเลยนะครับ จอดรถอยู่ตรงโน้นนะครับ เดินเดินเดินมาผมเห็นเขา ไอ จับหนังกระติกขึ้นมาแล้วก็นึกว่าจะยิงนกแถวทุ่งแถวนาตรงนู้นครับที่ไหนได้มาเล็งนกของผมนี่ครับ แล้วก็ผมอยู่ข้างในนะครับตะโกนเรียกตะโกนบอกเขา เกือบไปละอ่ะตัวผู้ตัวแม่ ตัวนี้น่าจะเป็นเสียง เสียงเล็กขึ้นหน่อย
เล็กไปหากลางนะครับ
เสียงเล็กไปหากลางแต่เก็บตูด
คิดอยู่นะครับ
โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหวอ่ะตัวนี้ปล่อยดีกว่าเนาะ
อ่า
นี่ครับอาจารย์นายอย่าปล่อยครับ อ่ะปล่อยสู่อิสรภาพน่าจะเป็นตัวเมีย
ไป
นี่ครับ เล่นเพื่ออนุรักษ์เชิงอนุรักษ์นะครับตัวดีแล้วก็เก็บนะครับเก็บไว้เพื่อให้ เอฟ ซี เนาะ ให้ เอฟ ซี ได้ ได้ไปแบ่งปันให้ เอฟ ซี โดยให้เสียค่าส่งเองนะครับนกฟรี
นกส่งให้ฟรีนะครับ
อ่าเพราะว่านกแถวจังหวัดแพร่เยอะแยะเนาะ
ใช่ครับพี่
โอ้ยังขวัญหนีดีฟออยู่เนี่ยดี <laughs> ดี
ยังพูดไม่ถูกคำเลยครับ
เกือบเกือบ
โดนนกต่อนี่แย่เลยยุ่งเลยแล้วครับ
โอ้วิทไปน้อยเดียวเนี่ยตะเกียถ้ามือแม่นน้อยนี่ตายแล้วตะเกีย
โอ้เฟสนะตะกี้นะ
ครับน้องป่าแป้งครับน้องป่าแป้งปล่อยไปแล้วไม่ได้จดเมื่อกี้ลืม
ใช่ครับ
ทำอะไรไม่ถูกแล้วครับ <laughs> เกือบตายเนาะคลิปนี้ไม่มีอะไรมากง่ายๆเนาะกับอาจารย์ไนท์น้องไนท์นะครับโอเคนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ